หนึ่ง
สวัสดีค่ะ ที่นี่ราชบุรีค่ะ สูงแค่ไหน ไกลแค่ไหนไปให้ถึงไป
สวัสดีครับ สูงแค่ไหนไกลแค่ไหนไปให้ถึง วันนี้เราอยู่ที่เกาะกลางแม่น้ำแม่กลองอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ นางแบบของเราอยู่เกาะกลางเลยใส่เสื้อเข้ากับสะพานด้วยเดินมาเลยครับ จุดนี้เป็นบริเวณเกาะกลางของแม่น้ำแม่กลองครับ บริเวณตลาดอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีครับ สะพานเขาใช้อะไรทำนะน้อง ใช้อะไรเป็นตัวลอยนะ
ใช้เรือ
ใช้เรือครับ กี่ลำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
7 ลำนะครับ อยู่ด้านซ้ายของแม่น้ำเยี่ยมยอดมากครับ
ก็แข็งแรง
ครับ
เขาตอกมันลงไปข้างล่างหรือเปล่า
ไม่น่าจะลอยเฉยๆและที่นี่ก็คือ คนสวยโพธารามครับ คนสวยได้มาโพธารามครับ แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าคลิปหน้าครับ
ได้กลางคืนคงสวยอ่ะ
กลางคืนนะเปิดไฟด้วย